เราไม่เคยไปโกงเงินลูกความไม่เคยไปฉ้อโกงตบทรัพย์รับจ้างด่า นะรับจ้างด่าคนเป็นซีรีส์อะไรเราไม่มี เราไม่เคยทำเพราะเราตรงไปตรงมานะครับใครชอบพี่เดก็เข้ามาไม่ชอบก็ไม่เป็นไร นะไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านใครด่าเยอะลูกน้องก็ไปไง นะครับจัดการให้ นะครับเขาก็บล็อกอะไรไป ลบทิ้ง นะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนว่าผมอยากให้รายการทนายคลายทุกข์เป็นรายการที่อะไรให้ความรู้กับประชาชน ทนายตั้มก็มีสิทธิ์ในการต่อสู้คดีส่วนจะแพ้หรือชนะ นะครับขึ้นอยู่กับศาลนะครับทุกคดีครับ ไม่ใช่ว่ามีใครมาจัดรายการมีใครมาแสดงความคิดเห็นคดีแพ้แน่คดีชนะแน่แล้วจะเป็นแบบนั้นแบบนี้คดีความสู้กันในศาลยุติธรรมส่วนในศาลโซเชียล นะก็ต่างคนต่างแสดงความคิดเห็นไป ทนายเดชาก็ไม่จำเป็นต้องไปเห็นกับคนอื่นนะครับใครจะแสดงความคิดเห็นอย่างไรเนี่ยประเทศเราเป็นระบอบประชาธิปไตย ไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนกันพี่เดก็เห็นไปทางนึง อีกคนนึงอาจจะเห็นไปอีกหนึ่งทางนะครับเพราะฉะนั้น นะพี่น้องประชาชนมาดูรายการพี่เดแล้วก็จะได้ความรู้เพราะฉะนั้นทนายตั้มจะแพ้หรือชนะขึ้นอยู่กับพยานหลักฐาน พยานหลักฐานของตำรวจกับพยานหลักฐานของทนายตั้ม พยานหลักฐานฝั่งไหนดีนะครับ ศาลก็ตัดสินให้ชนะนะครับ ก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาเรื่องการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐาน การชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานเดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะ เปิดให้ดูนะ นะครับเดี๋ยวพี่เดเปิดให้ดูนะครับ นะครับ นะครับเปิดนะครับ มาตรา227ให้ศาลใช้ดุลพินิจในการชั่งน้ำหนักพยานหลักฐาน นะครับให้ศาลใช้ดุลพินิจนะครับว่าจะเชื่อพยานหลักฐานของโจทก์หรือจำเลย อย่าพิพากษาลงโทษจำเลยจนกว่าจะแน่ใจว่า มีการกระทำความผิดและจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดก็คือว่าการที่ศาลจะลงโทษบุคคลใดนะครับ เช่น จะตัดสินจำคุกเนี่ย ก็ต้องแน่ใจว่ามีการกระทำความผิดและจำเลยเป็นผู้กระทำความผิดตามฟ้องนะครับอยู่ในวิอาญามาตรา227เนี่ยเวลาจัดรายการเราให้ความรู้เราก็ต้องมีตัวบทกฎหมายมาแนบนะครับเพราะว่าผมเป็นนักกฎหมายนะครับ เมื่อมีความสงสัยตามสมควรนะครับให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคดีครับ ทุกคดีนะครับถ้ามีความสงสัย นะครับศาลก็จะยกฟ้อง คดีทนายตั้มเหมือนกันถ้าสงสัยก็ยกฟ้องแต่ถ้าปราศจากข้อสงสัยก็จำคุก หลักเกณฑ์มีอยู่แค่นี้ครับไม่มีอะไรมากครับพี่น้องครับนะครับชัดเจนนะ อันนี้คือการให้ความรู้นะครับเรื่องการชั่ง น้ำหนักพยานหลักฐาน นะครับเวลาศาลที่จะตัดสินใครเนี่ยเขาก็ต้องให้ทั้งสองฝ่ายได้มีโอกาสได้ พูดในศาล นะและศาลก็จะชั่งน้ำหนักคือหมายถึงว่าเอาคำพูดของทั้งสองฝั่งเอาหลักฐานสองฝั่งแล้วมาชั่งน้ำหนัก ว่าหนักแน่นไหมสมเหตุสมผลไหมผิดธรรมชาติไหม นะครับน่าเชื่อถือไหมนะครับ นะพยานหลักฐานได้มาโดยชอบไหม อะไรต่างๆนะครับหลังจากนั้น นะครับหลังจากนั้นก็เป็นไงฮะก็พิพากษาว่าพยานหลักฐานไปทางไหนก็พิพากษาไปทางนั้น ชัดเจนนะครับ นะครับอันนี้คือการให้ความรู้นะฮะ นะครับ นะฮะนะครับ ทนายตั้มเปลี่ยนทางเป็นยืมเงินแล้วครับคุณวราวุฒิคืออย่างนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง นะครับเมื่อเช้ามีนักข่าวถามบอกว่า ทนายความของทนายตั้มให้สัมภาษณ์ในรายการต่างๆเช่นรายการโหนกระแสว่า ทนายตั้มไม่ใช่ได้เงิน71ล้านมาโดยการให้โดยเสน่หาน่าจะเป็นลักษณะนะเอาเงินมาลงทุน นะครับมากกว่าเป็นเรื่องของการยืมเงินหรือไม่เป็นเรื่องร่วมลงทุน พี่เดคิดอย่างไรคืออย่างนี้นะครับ บางคนก็บอกเอ๊ะทนายตั้มพูดไปทางนึงให้โดยเสน่หาเมียพูดไปทางนึงทนายพูดไปทางนึงผลคดีจะเป็นอย่างไร นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ คืออย่างนี้ อย่างคดีทนายตั้มเวลาตำรวจเขากล่าวหาปุ๊บเนี่ยเขาจะมีบันทึกแจ้งข้อเท็จจริงและข้อกล่าวหาเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา134นะครับมาตรา134นะครับ มาตรา134นะครับ นะเมื่อผู้ต้องหามาปรากฏตัวต่อหน้าพนักงานสอบสวน ให้แจ้งข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการกระทำ ที่กล่าวหา และแจ้งข้อกล่าวหาการแจ้งข้อกล่าวหาต้องมีหลักฐานตามสมควรว่าผู้นั้นน่าจะได้กระทำความผิด เป็นไปตามมาตรา134วรรคแรกและวรรค2นะครับเมื่อทนายตั้มปรากฏตัวต่อหน้าพนักงานสอบสวนพร้อมทนายความ เขาก็จะแจ้งสิทธิ์เสร็จแล้วเขาจะเล่าให้ฟังว่าข้อเท็จจริงเป็นมายังไงคุณไปฉ้อโกง ผู้เสียหายอย่างไรต่างเขาจะเล่าเสร็จแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาคดีทนายตั้มมีการแจ้งข้อหาทั้งหมดประมาณ3หน้า อันนี้ผมได้รับทราบจากทนายความของทนายตั้ม นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรับทราบข้อเท็จจริงและข้อกล่าวหาแล้วทนายตั้มก็ ให้การไปซึ่งผมได้ทราบว่าเขาเตรียมคำให้การมานานแล้วแล้วก็เสร็จแล้วก็ใส่ทำได้มาแล้วก็ส่งมอบให้พนักงานสอบสวนเขาก็เอาทำได้ไปเสียบ พรืดหลายแผ่นเลยจบเลยไม่ต้องพูดอะไรแม้แต่คำเดียว นะครับเรื่องเงิน71ล้านนะครับแล้วก็เท่าที่ทราบเนี่ยเขาก็ไม่ได้ต่อสู้คดีว่าเป็นการให้โดยเสน่หานะครับนะเพราะฉะนั้น คำให้การของผู้ต้องหาคือคำให้การต่อหน้าพนักงานสอบสวนส่วนเวลาเขาไปออกทีวีเนี่ยเขาจะพูดว่าให้โดยเสน่หาหรือไม่นั้นไม่ได้อยู่ในสำนวน ชัดเจนนะครับ หรือการให้สัมภาษณ์ต่างๆนั้นไม่ได้อยู่ในสำนวน ชัดเจนนะมีใครสงสัยถามได้นะครับอันนี้เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องคดีอาญา วันหนึ่งท่านอาจจะต้องตกเป็น ผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญาท่านจะได้ความรู้จากพี่เดนะครับพี่เดก็จะให้ความรู้นะครับ สบายๆกันนะครับ ชัดเจนไหมครับใครมีอะไรสงสัยเนี่ย อันนี้เป็นการตอบปัญหาข้อกฎหมายสำหรับพี่น้องประชาชน ชัดเจนนะ เพราะฉะนั้นทนายตั้มไปออกรายการโหนกระแสไปออกรายการดนัยหมาแก่บอกไปเรื่องให้โดยเสน่หาแต่ปรากฏว่าเวลาไปให้การต่อพนักงานสอบสวน ไม่ได้ให้การแบบนี้เข้าใจนะ เพราะฉะนั้น ทนายตั้มจะไปพูดในทีวีกี่ช่องกี่อะไรต่างๆไม่ตรงกับที่ให้การต่อพนักงานสอบสวนอันนั้นก็เป็นเรื่องนอกสำนวน ชัดเจนไหมครับ นะครับชัดเจนนะครับนะเมียทนายตั้มจะพูดยังไงก็ เรื่องเขาเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเนี่ยคนที่ฟังรายการผมเนี่ย นะครับก็อาจจะตกเป็นผู้ต้องหาก็ได้ จะได้เรียนรู้ว่าถึงเวลาแล้ว นะถึงเวลาแล้วเนี่ยนะครับ เราจะต่อสู้คดีอะไรก็ฟังรายการพี่เดย์เพราะพี่เดย์ให้ความรู้ไงเพราะวันหน้าไม่เนี่ยบางคนก็ปากดีบางคนก็ชอบคอมเมนต์ด่าชาวบ้านเขาก็วันหนึ่งก็ต้องตกเป็นผู้ต้องหาคดีหมิ่นประมาทคดีพรบคอมเพราะหลายๆคนเนี่ยก็ชอบคอมเมนต์ด่าคนนั้นเสียดสีคนนั้นคนนี้มันก็อาจจะถูกดำเนินคดีเพราะนั้นฟังพี่เดย์ไว้ว่าวันหน้าเนี่ยสิ่งที่เราพูด ในทีวีสิ่งที่เราพูดทาง Facebook หรือทาง โซเชียลเนี่ยกับสิ่งที่เราให้การต่อพนักงานสอบสวนไม่จำเป็นต้องเหมือนกันครับ และเวลาที่ศาลจะนะตัดสินคดีนะครับ เวลาที่ศาลจะตัดสินคดีนะครับศาลจะดูเฉพาะหลักฐานที่อยู่ในสำนวนตำรวจและสำนวนศาลนะครับ ตามวิแพ่งมาตรา 84เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ อันนี้วิแพ่งนะครับเราเปิดให้ความรู้ทางกฎหมายนะ วิแพ่งว่าด้วยกฎหมายพยานหลักฐาน นะการจะวินิจฉัยปัญหาข้อเท็จจริง นะครับต้องกระทำโดยอาศัยพยานหลักฐานในสำนวนคดีหมายความว่าไงฮะ วิแพ่งมาตรา 4คือพยานหลักฐานต่างๆที่จะใช้ในการพิสูจน์ความจริงพิสูจน์ความผิด ของจำเลยต้องเป็นพยานหลักฐานที่อยู่ในสำนวน พยานหลักฐานต่างๆเนี่ยที่เรามานั่งพูดกันในโซเชียลเนี่ยเป็นพยานหลักฐานนอกสำนวน ศาลไม่นำไปตัดสินหรอกครับเข้าใจชัดเจนนะครับ ใครมีอะไรสงสัยถามนะครับเพราะฉะนั้นพยานหลักฐานต่างๆที่คดีทนายตั้มเนี่ยโดนกล่าวหาฉ้อโกงฟอกเงินเนี่ยต้องไปดูว่าพอถึงเวลานั้นน่ะอัยการเอาเข้าสู่สำนวนหรือเปล่าไอ้ที่พวกเราพูดกันอยู่ต่างนี้ไม่ใช่พยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ความผิด หรือพิสูจน์ความจริงในคดีอาญานะครับชัดเจนไหมครับ นะลองไปหาอ่านเพิ่มนะครับเข้า Google แล้วพิมพ์คำว่าวิแพ่งมาตรา 74 นะครับพี่เดก็ให้ความรู้เพราะฉะนั้นคำวิพากษ์วิจารณ์ นะครับคำพูดต่างๆคอนเทนต์นะครับ คอมเมนต์ต่างๆไม่ใช่พยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ความจริงในคดีแพ่งหรือคดีอาญา พยานหลักฐานนะครับที่จะใช้ในการพิสูจน์ความจริงคือพยานหลักฐานที่อยู่ในสำนวนของศาลถึงตอนนั้นเนี่ย อัยการต้องเอา ทุกสิ่งทุกอย่างเข้าสู่สำนวนถ้าไม่ได้เอา ก็ไม่สามารถ นะครับก็ไม่สามารถที่จะเรียกอะไร เอามาเป็นพยานหลักฐานพิสูจน์ความจริงหรือพิสูจน์ความผิดได้นะครับ นะชัดเจน นะครับคดีทนายตั้มนี่ก็หลายวันแล้วผมเองก็เบื่อไม่อยากจะพูดถึงแล้วนะครับอีกสักครู่ไม่เกินเที่ยงเนี่ยก็จะมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องคดีทนายตั้ม ก็มีผู้สื่อข่าวหลายคนก็กำลังจะเข้ามาที่สำนักงานพี่เดนะครับสำนักงานอยู่เลขที่194ซอยรามอินทรา 52/1 ก็คือซอยโรงพยาบาลสินแพทย์ใครมาไม่ถูกก็พิมพ์คำว่าโรงพยาบาลสินแพทย์เดี๋ยววันนี้ก็ นักข่าวก็มาหาผมมาสัมภาษณ์นะครับ มีคนถามว่าทำไมนักข่าวจึงมาสัมภาษณ์พี่เดเพราะพี่เดมีราคา ถ้าพี่เดไม่มีราคานักข่าวไม่มาสัมภาษณ์หรอกครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าทนายเดชาเป็นคนไม่มีราคาเป็นคนไร้ราคานะครับถ้าผมเป็นคนไร้ราคานะครับ นะคนอื่นก็จะไม่พูดถึงผมนะครับจำไว้เลยนะถ้าใครไม่มีราคาเนี่ยผมจะไม่เอ่ยชื่อเลยสังเกตเนี่ยหลายคนบางคนวิพากษ์วิจารณ์ผมเนี่ยผมไม่เอ่ยชื่อเพราะอะไรเพราะว่าผมไม่ให้ราคาแต่ถ้าใครเอ่ยชื่อผมนะครับ เอ่ยทุกวันทุกวันทุกวันเลยแล้วก็เรตติ้งดีเลยคนเข้าไปดูเยอะๆนะแสดงว่าพี่เดมีราคานักข่าวก็เหมือนกัน ถ้าพี่เดไม่มีราคานะครับ เขาไม่รวมกันมา16ช่องแล้วก็มาสัมภาษณ์พี่เดนะครับแสดงว่าพี่เดเนี่ยเป็นแหล่งข่าวที่มีราคา เพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าพี่เดไม่มีราคานะครับอย่าพูดถึงผมครับ สังเกตเดี๋ยวผมจะไม่พูดถึงคนอื่น นะครับนะเราต่างคนต่างวิพากษ์วิจารณ์ไปทุกคนมีปากเป็นของตัวเองทุกคนมีเสรีภาพมี FC มีกองเชียร์เป็นของตัวเอง นะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าเดชาไม่มีราคาอย่าเอ่ยชื่อผมครับ นะครับผมเป็นคนแคร์สื่อเพราะทุกวันนี้ผมดังได้ก็เพราะสื่อนักข่าวทุกคนน้องๆผมแคร์หมด นักสัมภาษณ์ดึกๆดื่นๆ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มตี 4 ตี 5ให้ทำคลิปผมก็ทำให้หมดเพราะอะไรเพราะว่าผมกับสื่อมวลชนทุกช่อง เราต่างพึ่งพาอาศัยกันผมไม่ได้ทำตัวเป็นเจ้าพ่อสื่อเจ้าพ่อโซเชียล นะเจ้าพ่อแฉอะไรต่างผมไม่เอา ผมไม่ใช่เจ้าพ่อผมไม่ได้คิดว่าทุกคนต้องกราบอะไรจากเราอะไรต่างไม่ครับ ใครที่มาดูรายการพี่เดนะครับชอบก็เข้ามาครับ ไม่ชอบก็แค่เลื่อนผ่านครับ นะครับนะจุดแข็งของผมคือการให้ความรู้กับประชาชนจุดแข็งของผมคือผมมี FC ของผม ประมาณเกือบ3 ล้านคนและทุกคนก็รักผมทุกคน ใครไม่รักผมผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพราะฉะนั้นไม่รักก็เลื่อนผ่านครับ รักก็ดูกันต่อไปเพราะพี่เดไม่ใช่ทนายสีเทา นะครับไม่มีแผลไม่มีอะไรต่างๆไม่ต้องกลัวใครมาแฉมาจับมาอะไร <coughs> นะผมไม่มีอะไรผมตรงไปตรงมาครับ นะผมเคยโดนทัวร์ลงมาเยอะแยะตั้งแต่สมัยแตงโมหวย30 ล้านผู้กำกับโจ้โรงเรียนสารศาสตร์ต่างๆผมผ่านมาได้หมดเพราะอะไร